วันนี้เราจะทำราดหน้าหมี่กรอบให้ผู้รับเหมาทำหลังคากินครับ ตั้งกระทะให้ร้อนเทน้ำมันลงไป เส้นบะหมี่เหลืองของเก่าในตู้เย็นแกะออกมาเลย น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยอู้ ทอดไงก็ได้ให้มันสุกแค่นั้นเอง ล้างกระทะมันสะอาดอีกรอบตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปอีกรอบนึง ใส่บักกระเทียมลงไป ใส่หมูลงไป4ตอนแล้วก็คั่วไปคั่วมาให้หมูมันสุกสักหน่อยนึงครับ ตอกไข่ลงไปหน่วยนึงเอาแล้วก็แซะไข่ไปใส่ในหมูให้มันปนกันไปเลย น้ำซุปข้าวมันไก่ของเก่าในตู้เย็นเทลงไปรวด ใส่ผงรสดีลงไปเทน้ำมันหอยลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไปเอาอู้บีบฝาเขียวลงไปแบบนี้ เทเต้าเจี้ยวลงไปแบบนี้ อู้แป้งมันสำปะหลัง1ช้อนโต๊ะเปิดน้ำเทลงไป ตีมันเข้ากันสักหน่อย คนๆๆแล้วก็เทลงไปรวดเลยหยอดลงไป ใส่ผักคะน้าลงไปเลยลงไปหมดเลยแล้วก็หมุนคนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแบบนี้อ๋อ วางเส้นบะหมี่กรอบลงไปแล้วก็เทบึ้มลงไปเลยแบบนี้อ๋อ เนาะ หวานลงไปให้มันหมดเลย เสร็จแล้วครับราดหน้าหมี่กรอบเอาไปให้ผู้รับเหมากินแบบนี้เอามาครับแซ่บๆแล้วก็กินเลยครับแบบนี้ สุดยอดครับแซ่บ